สวัสดีครับผมนายพัชพลผลสุด วันนี้ผมจะมานำเสนอ ระบบสั่งอาหารออนไลน์ PBPVC_Canteen ครับ ซึ่งเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ที่ผมพัฒนาขึ้น เพื่อช่วยลดปัญหาความแออัดในการรอคิวซื้ออาหารในโรงอาหารครับ เริ่มต้นการใช้งานง่ายๆเลยครับ เพียงแค่เข้าผ่านลิงก์บนมือถือ หรือคอมพิวเตอร์ก็จะเจอหน้าเข้าสู่ระบบครับ ตรงนี้ให้เรากรอกรหัสนักศึกษา และรหัสผ่านเพื่อยืนยันตัวตนเข้าใช้งานครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้ว ระบบจะพามาที่หน้าหลัก Home ครับ ซึ่งจะรวบรวมร้านค้าทั้งหมดในโรงอาหารไว้ที่นี่ เราสามารถเลื่อนดูร้านต่างๆ ได้หรือถ้าหิวแล้วนึกไม่ออกว่าจะกินอะไร ก็สามารถพิมพ์ชื่อเมนูที่อยากกินในช่องค้นหาด้านบนได้เลยครับ ระบบจะกรองร้านที่มีเมนูนั้นขึ้นมาให้ทันทีครับ สมมติว่าวันนี้ผมอยากกินข้าวร้านนี้นะครับ พอกดเข้ามาก็จะเจอรายการอาหาร พร้อมรูปภาพและราคาครับ ผมจะลองสั่งกะเพราไก่สับนะครับ พอกดเลือกเมนูระบบจะมีให้เลือกตัวเลือกเพิ่มเติม ด้วยครับ เช่นจะเอาเผ็ดน้อย หรือเพิ่มไข่ดาวใหม่เสร็จแล้วก็กดใส่ตะกร้าได้เลยครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูตะกร้าด้านล่างครับ ตรงนี้จะสรุปรายการที่เราสั่ง และราคารวมทั้งหมด ขั้นตอนการชำระเงิน เราเลือกได้ 2 แบบครับ คือ จ่ายเงินสดหน้าร้าน หรือจะสแกนจ่ายผ่าน QR Code ก็ได้ครับ จากนั้นกดยืนยันการสั่งซื้อครับ ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากสั่งเสร็จ เราไม่ต้องไปยืนรอหน้าร้านให้ร้อนครับ ให้มาดูที่หน้า สถานะ status ครับ ระบบจะแสดงไทม์ไลน์ความคืบหน้าของออเดอร์แบบเรียลไทม์ครับ สังเกตที่หลอดสีนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพมาที่ฝั่งร้านค้ากันบ้างนะครับ เมื่อมีนักเรียนสั่งเข้ามาที่หน้าจอมือถือของป้าร้านค้าจะมีรายการเด้งขึ้นมาทันที พร้อมเสียงแจ้งเตือนครับ ป้าก็จะเห็นรายละเอียดเลยว่าใครสั่งอะไรสั่งแบบไหนจ่ายเงิน หรือยังเมื่อป้าเริ่มทำอาหารป้าจะกดปุ่ม รับงาน Cook ครับ หน้าเมนูอาหารตรงนี้ร้านค้าสามารถดูเมนูทั้งหมด ที่มีในร้านได้ครับความเจ๋งคือปุ่ม สวิตช์เปิดปิดด้านหลังเมนูครับ ถ้าวันไหนกะเพราหมด หรือข้าวผัดหมด ป้าคนขายไม่ต้องลบเมนูทิ้งครับ แค่กดปิดสวิตช์เมนูนั้น ก็จะขึ้นว่าของหมดที่ฝั่งนักเรียนทันทีครับ และถ้ามีเมนูใหม่ก็กดปุ่มเพิ่มได้เลยครับ ระบบรองรับรายละเอียดได้ลึกมากครับ นอกจากชื่อ และราคาแล้ว ดูตรงนี้นะครับ ร้านค้าสามารถเพิ่มตัวเลือก option ได้ด้วยเช่นรับไข่ดาวไหม ความเผ็ดระดับไหน หรือเลือกเส้นก๋วยเตี๋ยวทำให้รับออเดอร์ได้ละเอียด ไม่ต้องตะโกนถามกันครับ หน้าสรุปยอดขาย นอกจากขายแล้ว เรื่องบัญชีก็สำคัญครับ ในแท็บ สรุป ระบบจะคำนวณเงินให้รายวันเลยครับว่าวันนี้ขายได้กี่บาท มีกี่ออเดอร์ มีกราฟแสดงช่วงเวลาขายดีให้ดูด้วยครับ และที่สำคัญคือ วงกลมสีเหลืองเขียว ข้างล่างครับที่จะแยกยอดให้ชัดเจนเลยว่าวันนี้รับเงินสดเท่าไหร่ และเงินโอนเข้าบัญชีเท่าไหร่ ช่วยให้ร้านค้าเช็คยอดเงินตอนปิดร้านได้ง่ายมากครับ หน้ารีวิวและโปรไฟล์ร้านครับร้านค้าสามารถเข้ามาอ่านคอมเมนต์จากนักเรียนได้ เพื่อนำไปปรับปรุงรสชาติครับ และในส่วนตั้งค่าร้านค้า ร้านค้าสามารถเข้ามาแก้ไขชื่อร้านรูปโปรไฟล์หรือเปลี่ยนรหัสผ่านได้เองรวมถึงการตั้ง เวลาเปิดปิดร้าน อัตโนมัติ เพื่อให้ระบบตัดรอบการสั่งซื้อได้เองครับ ส่วนสุดท้ายคือ Admin Console สำหรับผู้ดูแลระบบครับ หน้านี้จะเห็นภาพรวมทั้งหมดครับ เมนูแรกคือ ผู้ใช้งาน แอดมินจะเห็นรายชื่อทั้งหมด ทั้งแอดมินด้วยกันเอง นักเรียน และร้านค้าครับ สามารถกดปุ่มดินสอเพื่อแก้ไขข้อมูลหรือกดปุ่ม เพิ่ม เพื่อสร้างบัญชีใหม่ โดยกำหนดสิทธิ์ได้เลยครับว่า user นี้จะเป็นนักเรียนหรือร้านค้า หน้าตรวจสอบออเดอร์ หน้านี้จะโชว์รายการสั่งซื้อที่เกิดขึ้นจริงแบบเรียลไทม์ครับแอดมินสามารถตรวจสอบได้ว่าร้านไหนขายดีออเดอร์ไหนสถานะเป็นยังไง และถ้าเกิดปัญหาเช่นมีการสั่งเล่นหรือระบบขัดข้องแอดมินสามารถกดยกเลิกทันที แถบสีแดงด้านล่าง เพื่อเคลียร์ออเดอร์นั้นออกจากระบบได้ครับ หน้ากราฟสถิติสำหรับฝ่ายบริหารเรามีหน้ารายงานสถิติครับ ระบบจะวิเคราะห์ออกมาเป็นกราฟเลยครับว่า วงกลมซ้าย ส่วนแบ่งยอดขายร้านไหนขายดีที่สุด กราฟแท่งขวา ช่วงเวลาไหนคนใช้เยอะสุด Peak Hour และด้านล่าง เมนูยอดฮิต 5 อันดับแรกคืออะไรข้อมูลพวกนี้เอาไปวางแผนจัดการโรงอาหารต่อได้ครับ หน้าประกาศข่าวสาร สุดท้ายครับคือเมนู ประกาศแอดมินสามารถพิมพ์ข้อความแจ้งเตือนเช่น พรุ่งนี้โรงอาหารปิดปรับปรุง แล้วกดส่งข้อความนี้จะวิ่งเป็นตัววิ่งที่หน้าจอมือถือของนักเรียนทุกคนทันทีครับ ระบบ PBPVC Canteen นี้ไม่เพียงแต่ช่วยอำนวยความสะดวกให้นักเรียน แต่ยังช่วยให้ร้านค้าบริหารจัดการออเดอร์ได้อย่างเป็นระบบ ลดความผิดพลาดและทำให้โรงอาหารของเราทันสมัยยิ่งขึ้นครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ